ส่องเสือเศรษฐการหลังดราม่าครอบครัวและแฟนสาว เดือดจนสื่อตามตัววุ่น ตกเป็นประเด็นดราม่าเดือดอีกครั้งสำหรับครอบครัวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเสกได้ปรากฏข้อความเดือดเกี่ยวกับแฟนของลูกชาย กล่าวหาว่าขโมยทรัพย์สินกว่า 20 ล้าน แถมยังล่อลวงลูกชายและลูกสาวไปด้วยในขณะที่ฝั่งของดรีมแฟนเสือก็ออกมาโต้กลับแบบเจ็บแสบไม่แพ้กันว่า สิ่งที่บุคคลที่ 3 ได้กล่าวหาไม่เป็นความจริง และบอกกำลังรวบรวมหลักฐานจ่อเอาผิดฝั่งที่กล่าวหาตนอยู่ พร้อมชี้แจงอีกรอบว่าประเด็นที่ทุกคนถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้ว่า ของที่ใส่อาจจะเป็นของอีกฝ่าย อยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะ นาฬิกาปาเต๊ะรถยนต์ S-Class BMW 7 สีขาว เป็นของที่บ้านทั้งหมด ไม่ใช่ของอีกฝ่ายแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามตลอดเวลาที่ดราม่าปะทุเดือดนั้น ตัวคนกลางอย่างเสือเศรษฐการมีความเคลื่อนไหวเพียงการเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ จุดชนวนว่าไม่ใช่เลยทำแบบนี้ได้ยังไงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด ผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มเสือเศรษฐการได้เปิดใจกับสื่อดังว่า เสือยังไม่พร้อมพูดคุยในเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com